ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารยืนใกล้ชิดกับชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับ อีกสักครู่ขบวนรถเร็วที่เที่ยวขบวนที่135กรุงเทพปลายทางอุบลราชธานีกำลังเข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับยืนใกล้ชิดกับชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้ามาจอดเทียบด้วยครับ
พอเขารอขบวน135เวน2ก็จะ สิ้นสุดที่นี่หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนเวน หนึ่งที่ขับจากบางซื่อถึงปากช่องก็จะมาเปลี่ยนเวนเป็นเวนหนึ่งต่อจากเวน2บุรีรัมย์ปากช่องครับ เพราะวันนี้ยาวอยู่นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีบุรีรัมย์ที่นี่สถานีบุรีรัมย์ รถส่งมีความประสงค์ลงที่สถานีบุรีรัมย์ก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่ร่วงหล่นลงมาทางลงจากขบวนรถ
รอผมด้วยสวัสดีครับ รอผมด้วยผมนั่งล็อกท้ายครับเบอร์10คันที่41เบอร์48